สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ PS Comment ในคลิปนี้ แอดก็จะพาทุกคนไปฟังความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ ที่มีต่อประเทศไทยในฐานะประเทศเพียงหนึ่งเดียว ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ยังคงรักษาเอกราชจากการล่าอาณานิคม โดยชาวตะวันตกเอาไว้ได้ ซึ่งในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 สืบเนื่องมาจนถึงปลายศตวรรษที่ 19 นับเป็นช่วงเวลาที่ชาติมหาอำนาจตะวันตก ได้ใช้ความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ การเมือง เทคโนโลยี และกองกำลังทหาร เข้ามาคุกคามภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างหนักหน่วง โดยประเทศมหาอำนาจเหล่านี้ มุ่งหวังผลประโยชน์ทางการค้าจากทรัพยากรต่างๆ ที่มีอย่างอุดมสมบูรณ์ในประเทศแถบนี้ จนทำให้หลายประเทศต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งถึงแม้ไทยเราจะรอดพ้นจากการตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก และเป็นเพียงประเทศเดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ยังคงรักษาเอกราชเอาไว้ได้ แต่ก็ต้องแลกกับการสูญเสียดินแดนบางส่วนไป ซึ่งเรื่องราวในประวัติศาสตร์ของไทยเรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่ชาวเกาหลีให้ความสนใจอยู่ไม่น้อย ซึ่งก็ได้มีช่อง YouTube ของเกาหลีช่องหนึ่ง ได้อัปโหลดคลิปวิดีโอชื่อที่แปลเป็นไทยว่า เหตุผลที่ไทยไม่ตกเป็นอาณานิคมตะวันตก เพราะยอมเสียสละดินแดนกว่าครึ่งหนึ่ง โดยในคลิปได้บรรยายเกี่ยวกับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ไทยเราในมุมมองของคนเกาหลีไว้ว่า ประเทศไทยเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นประเทศที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกเลยแม้แต่ครั้งเดียว และแน่นอนว่าคนไทยภูมิใจในเรื่องนี้มาก ในประวัติศาสตร์ไทย ชื่อประเทศเคยถูกเรียกว่าสยาม จนกระทั่งในปี 1949 ชื่อไทยได้ถูกใช้อย่างเป็นทางการจนถึงปัจจุบัน คำว่าไทยในภาษาไทยหมายถึงอิสรภาพ ดังนั้นความหมายของชื่อประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือไทยแลนด์ในภาษาอังกฤษ ก็ล้วนหมายถึงดินแดนแห่งอิสรภาพ ความภาคภูมิใจนี้แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างจากประเทศอื่นๆในเอเชีย ซึ่งเคยประสบความทุกข์ทรมานจากการเป็นอาณานิคมอย่างชัดเจน แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลมาจากการที่ต้องทนต่อความอัปยศหลายประการ แม้ในปัจจุบัน ประเทศเพื่อนบ้านก็ยังดูถูกประเทศไทยในแง่นี้ เพราะพวกเขาเห็นว่าที่ประเทศไทยสามารถหลีกเลี่ยงการตกเป็นอาณานิคมได้นั้น ต้องแลกกับราคาที่ต้องจ่ายอย่างมหาศาล เรื่องราวนี้เริ่มขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 กับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่มีเชื้อสายจีน พระองค์เปรียบเสมือนกษัตริย์กวางแกโตของประเทศไทย พระองค์สามารถยึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ในเวลาอันสั้น ยกเว้นบางส่วนของพม่าและเวียดนาม แต่ในที่สุด พระยาจักรีซึ่งเป็นมือขวาของพระองค์ ได้ก่อรัฐประหารและสั่งประหารชีวิตพระเจ้าตากสิน และได้ก่อตั้งราชวงศ์จักรีขึ้นมา นี่คือจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ราชวงศ์ไทยในปัจจุบัน แม้ว่าประวัติศาสตร์จะถูกเขียนขึ้นโดยผู้ชนะ เราก็ไม่อาจรู้ได้ทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่นานหลังจากที่ราชวงศ์ใหม่ของไทยถูกก่อตั้งขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์โลกก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างฉับพลัน เมื่อชาวตะวันตกที่มีอาวุธที่ทรงพลังได้ปรากฏตัวขึ้นมา ไทยได้เห็นพม่าและเวียดนามที่เคยสู้รบกันมาอย่างยาวนาน ได้ล่มสลายลงอย่างง่ายดายโดยฝีมือของอังกฤษและฝรั่งเศส ทำให้ไทยตกอยู่ในความหวาดกลัวอย่างยิ่ง ในช่วงนี้เอง ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 4 ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ พระองค์ไม่ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ในทันที แต่ด้วยความปรารถนาของพระราชบิดา พระองค์ได้ทรงผนวชกลายเป็นสมณเพศ นี่อาจจะถือเป็นโชคดีของประเทศไทย เพราะในช่วงเวลานั้น พระองค์ได้เดินทางไปยังสถานที่หลายแห่ง เพื่อที่จะพบปะกับผู้คนมากมาย และเรียนรู้ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และอื่นๆจากมิชชันนารีตะวันตก ทำให้พระองค์ทรงตระหนักถึงความน่ากลัวของลัทธิจักรวรรดินิยม พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อพระชนมายุได้ 47 พรรษา พระองค์ทรงได้วางนโยบายที่ชัดเจนว่า จะหลีกเลี่ยงการทำสงครามกับชาติมหาอำนาจตะวันตก และจะไม่ให้มีข้ออ้างใดๆ ที่จะนำไปสู่การแทรกแซงทางทหารด้วย นโยบายนี้ถูกเรียกว่า การทูตแบบไผ่ลู่ลม ซึ่งหมายถึงการปรับตัวให้สอดคล้องกับสถานการณ์ แต่ยังคงรักษาผลประโยชน์ของประเทศ เฉกเช่นเดียวกับต้นไผ่ที่โอนอ่อนไปตามแรงลมเพื่อไม่ให้ถูกหักโค่น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงลงนามในสนธิสัญญาเบลริงกับอังกฤษ แม้ว่าสนธิสัญญานี้จะเป็นสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งให้สิทธิพิเศษหลายอย่างกับอังกฤษ เช่นการค้าขายเสรี อัตราภาษีพิเศษ และสิทธิสภาพนอกอาณาเขต แต่พระองค์ทรงเชื่อว่านี่คือหนทางเดียวที่จะรักษาประเทศไว้ได้ นอกจากนี้ พระองค์ยังได้ลงนามในสนธิสัญญาที่คล้ายกันนี้กับฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา และเยอรมนี ซึ่งแม้จะมีการคัดค้านจากขุนนางหลายฝ่าย แต่พระองค์ยังคงยืนกรานว่า นี่คือวิธีเดียวที่จะรักษาประเทศไทยเอาไว้ได้ พระองค์ทรงใช้ภาษาอังกฤษ และไม่ลังเลที่จะรับรองนักการทูตจากประเทศต่างๆ ด้วยการเลี้ยงอาหาร การทูตแบบไผ่ลู่ลมของพระองค์ อาจถูกมองว่าเป็นการทูตแบบยอมแพ้เท่านั้น แต่หากการทูตแบบนี้ไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้น แต่พระองค์ทรงก้าวไปอีกขั้น ด้วยการแต่งตั้งบุคคลจากชาติตะวันตกที่ทำสนธิสัญญาด้วย ให้เข้ามาดำรงตำแหน่งที่สำคัญในหน่วยงานราชการ พระองค์ทรงนำผู้เชี่ยวชาญชาวยุโรปกว่า 80 คน เข้ามาทำงานในกองทัพ หน่วยงานตำรวจ ศุลกากร ท่าเรือ เพื่อให้ประเทศไทยสามารถนำเอาระบบที่ทันสมัยมาใช้ ซึ่งนับว่าเป็นวิธีการที่ชาญฉลาด ในการทำให้ชาติตะวันตกเหล่านั้นถ่วงดุลอำนาจกันเอง นอกจากนี้ พระองค์ยังได้เริ่มปฏิรูปโครงสร้างภายในประเทศเช่น การสร้างทางรถไฟ และการตั้งโรงเรียนแห่งแรกของประเทศไทย นอกจากนี้ ประเทศไทยยังเริ่มใช้ระบบการขับรถฝั่งซ้ายเหมือนอังกฤษมาตั้งแต่ยุคนั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงจ้างสตรีชาวอังกฤษคนหนึ่งมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ ให้แก่พระราชโอรสและพระราชธิดาของพระองค์ ซึ่งเรื่องราวนี้ต่อมาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์เรื่อง The King and I การทูตแบบไผ่ลู่ลมที่พระองค์ทรงริเริ่ม ได้รับการสืบทอดอย่างสมบูรณ์แบบไปยังพระราชโอรสของพระองค์คือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 อย่างไรก็ตาม ความโลภของจักรวรรดินิยมไม่ได้จบลงเพียงแค่การเปิดเศรษฐกิจเพียงเท่านั้น ไม่นานนัก พวกเขาก็เริ่มเรียกร้องเอาดินแดน ฝรั่งเศสถึงขั้นส่งกองเรือรบมายังกรุงเทพ และข่มขู่ว่าจะยิงปืนใหญ่ใส่พระบรมมหาราชวัง หากไทยไม่ยอมยกดินแดนลาวให้ ซึ่งในสถานการณ์เช่นนี้ ไทยจึงต้องเริ่มยกดินแดนบางส่วนให้กับอังกฤษและฝรั่งเศส เช่นพม่ากัมพูชาลาวและเวียดนาม ทำให้สูญเสียดินแดนที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงได้ขยายไว้ไปทั้งหมด ซึ่งคิดเป็นครึ่งหนึ่งของอาณาเขตเดิมของประเทศไทย ซึ่งคิดเป็นราคาที่แพงมากสำหรับการรักษาเอกราช แม้ว่าประเทศไทยจะภาคภูมิใจในชัยชนะ จากนโยบายทางการทูตที่ยืดหยุ่น แต่ในความเป็นจริงแล้ว คือไทยต้องยอมสละเนื้อหนัง เพื่อรักษากระดูกของตัวเองไว้ ถึงแม้ประเทศไทยจะเสียดินแดนไปครึ่งหนึ่ง แต่ก็ยังมีขนาดใหญ่กว่าเกาหลี 5-6 เท่า ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยนั้นมีขนาดที่กว้างใหญ่มาก ส่วนหนึ่งที่ประเทศไทยสามารถหลีกเลี่ยงการตกเป็นอาณานิคมได้ ก็เป็นเพราะโชคดีจากตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ ประเทศไทยตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างอาณานิคมของอังกฤษ ที่ครอบครองอินเดียและพม่าอยู่ทางทิศตะวันตก และอาณานิคมของฝรั่งเศส ที่ครอบครองเวียดนามกัมพูชาและลาวอยู่ทางทิศตะวันออก ฝรั่งเศสซึ่งเข้ามาในสงครามการแย่งชิงอาณานิคมช้ากว่าอังกฤษ จึงได้พยายามเข้าครอบงำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างหนัก ในที่สุดสองมหาอำนาจอาณานิคมเหล่านี้ ก็มาถึงช่วงเวลาที่พวกเขาต้องตัดสินครั้งสุดท้ายที่ประเทศไทย โดยมีอาณานิคมทั้งหมดของพวกเขาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นเดิมพัน อย่างไรก็ตาม นี่เป็นการเดิมพันที่เสี่ยงเกินไปสำหรับทั้งสองฝ่าย เพราะต่างฝ่ายต่างก็รอคอยให้คู่แข่งทำสงครามกันก่อน เพื่อที่ตัวเองจะได้ประโยชน์จากสถานการณ์นั้น ประเทศไทยจึงรอดพ้นจากการตกเป็นอาณานิคมได้ แม้ว่าขนาดของประเทศจะใหญ่โตมากก็ตาม อีกทั้งประเทศไทยไม่มีทรัพยากรที่น่าสนใจเท่าใดนัก ยกเว้นข้าว ที่พวกเขาเองก็ไม่ค่อยได้บริโภคมากเท่าไหร่ อีกทั้งประเทศไทยยังตอบสนอง ทุกข้อเรียกร้องของชาติมหาอำนาจเสมอ ดังนั้นจึงไม่มีข้ออ้างที่จะรุกรานไทย ด้วยเหตุนี้ อังกฤษและฝรั่งเศสจึงตกลงกัน ที่จะใช้ประเทศไทยเป็นเขตกันชน และนี่เกิดขึ้นในเดือนมกราคมปี 1896 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไทย ต้องอดทนต่อการยอมจำนนมาเป็นเวลานาน จนสามารถรักษาเอกราชของไทยไว้ได้ แต่หลังจากนั้นวิกฤตการณ์ของประเทศไทยก็ยังไม่สิ้นสุด ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นซึ่งไม่เคยคาดคิดว่าจะเข้ามาในประเทศไทย ได้เรียกร้องให้ไทย อนุญาตให้ญี่ปุ่นใช้เส้นทางผ่าน เพื่อโจมตีอังกฤษในพม่าและมาเลเซีย สถานการณ์นี้คล้ายคลึงกับเหตุการณ์ในปี 1592 เมื่อญี่ปุ่นขอใช้เส้นทางในเกาหลี เพื่อโจมตีราชวงศ์หมิงของจีนในสงครามอิมจีน และในครั้งนี้ประเทศไทยก็ตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของญี่ปุ่นอย่างง่ายดาย ประเทศไทยได้เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น ประกาศสงครามต่อสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ และอนุญาตให้ญี่ปุ่นใช้เส้นทาง ทั้งถนน ทางรถไฟ และสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารทั้งหมด ภาพยนตร์เรื่อง The Bridge of the River Kwai สร้างขึ้นจากเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่น ใช้แรงงานเชลยศึกอังกฤษสร้างทางรถไฟ เชื่อมพม่ากับไทยในช่วงเวลานั้น อย่างไรก็ตาม เมื่อญี่ปุ่นเริ่มพ่ายแพ้ในสงครามกับอังกฤษ ประเทศไทยจึงเปลี่ยนท่าทีและเริ่มโจมตีญี่ปุ่น ส่งผลให้หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยกลายเป็นประเทศผู้ชนะสงคราม แทนที่จะเป็นประเทศฝ่ายผู้แพ้ และได้รับสิทธิพิเศษมากมาย นอกจากนี้ไทยยังได้เรียกร้องให้ญี่ปุ่นชดใช้ค่าเสียหายต่ออังกฤษและฝรั่งเศส และแสดงความขอโทษสหรัฐอเมริกา โดยการส่งทหารไปร่วมรบในสงครามเกาหลี ด้วยการดำเนินการที่คล่องแคล่ว และการเดินเส้นทางทูตที่ละเอียดอ่อนนี้ ประเทศไทยจึงเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่สามารถรักษาเอกราชไว้ได้ การหลีกเลี่ยงสงคราม และการปรับตัวให้เข้ากับความทันสมัยในยุคแรกเริ่มทำให้ประเทศไทยสามารถพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่บางคนจะยกย่องการทูตแบบยืดหยุ่น ที่เป็นประโยชน์และสามารถปรับตัวได้ตามสถานการณ์ของไทย แต่ในทางกลับกัน ประเทศเพื่อนบ้านที่เคยต่อต้านจักรวรรดินิยม มักมองประเทศไทยในแง่ที่ไม่ค่อยดีนัก เพราะพวกเขามองว่าการกระทำของประเทศไทย ไม่ต่างจากการตกเป็นอาณานิคม และบอกว่าประเทศไทยเปลี่ยนข้างไปมาเหมือนกับค้างคาว ที่ไม่เลือกข้างอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้บางประเทศเช่นพม่า ซึ่งเป็นศัตรูคู่ปรับกับไทยมาอย่างยาวนาน มักจะล้อเลียนไทยว่าขายชาติของตัวเอง ซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นจุดที่ทำให้ไทยไม่พอใจมาก เพราะการที่ประเทศไทยต้องยอมสูญเสียดินแดน เพื่อหลีกเลี่ยงการตกเป็นอาณานิคมทำให้คนไทยรู้สึกเจ็บใจและเสียดายเป็นอย่างมาก ซึ่งดูเหมือนว่า แม้ไทยจะรักษาเอกราชไว้ได้ แต่ก็ยังมีความรู้สึกถึงความเสียหน้าที่อยู่ลึกๆภายในใจ และนั่นก็คือมุมมองของยูทูบเบอร์เกาหลีช่องนี้ เกี่ยวกับเรื่องราวในประวัติศาสตร์และการทูตของไทย ซึ่งอาจจะมีหลายอย่างที่คลาดเคลื่อนจากบันทึกทางประวัติศาสตร์ของไทย ซึ่งแอดได้นำเสนอเพื่อให้เห็นมุมมองของชาวต่างชาติเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่านั้น ทีนี้เรามาฟังความคิดเห็น จากคนเกาหลีที่เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ โดยคอมเมนต์ชาวเกาหลีคนแรกได้เข้ามากล่าวว่า เมื่อประเทศไทยเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น ผู้มีอำนาจจริงในขณะนั้นคือนายกรัฐมนตรี ขณะที่ราชวงศ์ไทยทำหน้าที่เป็นเพียงหุ่นเชิด เมื่อญี่ปุ่นเริ่มพ่ายแพ้สงคราม สายราชวงศ์ที่ถูกขับไล่ไปต่างประเทศ จึงกลับมาขับไล่กลุ่มนายกรัฐมนตรี ที่เคยสนับสนุนญี่ปุ่นออกไป และรีบหันไปเข้าข้างฝ่ายสัมพันธมิตร นี่คือหนึ่งในเหตุผล ที่ทำให้ราชวงศ์ไทยได้รับความเคารพนับถือในปัจจุบัน ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีชาวเกาหลีอีกคนได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า การที่ประเทศใดประเทศหนึ่งไม่มีอำนาจมากพอที่จะปกป้องตนเองได้ การใช้วิธีการทางการทูตและการวางตัว จึงถือเป็นวิธีเดียวที่จะสามารถทำให้อยู่รอดได้ เช่นเดียวกับประเทศไทย ที่ใช้กลยุทธ์เหล่านี้ในการรักษาความเป็นเอกราชไว้ ในช่วงที่ประเทศอื่นๆในภูมิภาคตกเป็นอาณานิคม ดังนั้นในแง่นี้ผมรู้สึกเคารพและชื่นชมในวิธีการของประเทศไทย ที่สามารถรักษาเอกราชไว้ได้อย่างชาญฉลาด ความคิดเห็นต่อมาครับ ประเทศไทยสามารถรักษาอธิปไตยของตนได้อย่างชาญฉลาด แม้ว่าจะมีการวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่าย แต่การส่งกองทัพเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในยุโรป เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความพยายามในการปกป้องเอกราชของประเทศ ในขณะเดียวกัน เหตุการณ์นี้ยังแสดงถึงข้อจำกัดของประเทศไทย ในการเผชิญหน้ากับมหาอำนาจของโลก ซึ่งจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีชาวไทยเราเข้ามาตอบกลับว่า ในฐานะคนไทย ผมภูมิใจมากกับประเทศของผม ถึงแม้ประเทศไทยจะไม่ได้แข็งแกร่ง แต่ก็มีส่วนร่วมมาตลอด และประเทศของเรายังได้ร่วมรบกับสหประชาชาติ ในสงครามเกาหลีอีกด้วย ความคิดเห็นชาวเกาหลีคนต่อมาครับ แม้จะมีความอัปยศอยู่บ้าง แต่ก็แตกต่างอย่างชัดเจนกับการตกเป็นอาณานิคม การที่มีเจ้าอาณานิคมเข้ามาปกครองดินแดนทั้งหมดไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น ดินแดนที่มีขนาดใหญ่กว่าคาบสมุทรเกาหลีถึง 5 เท่า ก็ยังคงรักษาไว้ได้ โดยไม่ให้ประชาชนต้องเผชิญกับสงคราม การถูกเกณฑ์กำลัง หรือการถูกล้างเผ่าพันธุ์และข่มเหง นับเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการปกครองและการทูตในประวัติศาสตร์ เป็นตัวอย่างที่สามารถเปรียบเทียบกับประวัติศาสตร์ของเกาหลีในหลายแง่มุม ความคิดเห็นชาวเกาหลีคนต่อมาครับ ตอนเรียนวิชาประวัติศาสตร์โลกในชั้นมัธยม ผมเคยได้ยินเรื่องที่ฝรั่งเศสและอังกฤษตกลง ที่จะใช้ประเทศไทยเป็นเขตกันชน เพื่อป้องกันความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจ ซึ่งทำให้ประเทศไทยสามารถรักษาเอกราชไว้ได้ แต่น่าสนใจที่เบื้องหลังเรื่องราวนี้ ยังมีรายละเอียดที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น ขอบคุณที่มาแบ่งปันข้อมูลเพิ่มเติมนี้ครับ ความคิดเห็นของชาวเกาหลีคนต่อมา ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับประเด็นที่ไทยต้องเสียดินแดนลาวและกัมพูชาให้กับฝรั่งเศสว่า ในอดีต ประเทศไทยปกครองกัมพูชาและลาว มาเป็นระยะเวลารวมกันกว่า 500 ปี ทั้งสองประเทศนี้อยู่ภายใต้การปกครองของไทยมาเป็นระยะเวลานาน ก่อนการมาถึงของอังกฤษและฝรั่งเศส บรรพบุรุษของคนไทยเลือกที่จะตัดเนื้องอก เพื่อรักษาประเทศชาติ ความคิดเห็นของชาวเกาหลีคนต่อมาครับ พวกเขาพ่ายแพ้ในเกมการทูตของไทย จนทำให้รู้สึกอับอาย เลยต้องจำใจประกาศปล่อยไทยให้เป็นรัฐกันชน แต่อันที่จริงแล้ว ฝรั่งเศสและอังกฤษได้ทำข้อตกลงกันแบบลับๆว่า จะไม่มีการแทรกแซงดินแดนของกันและกัน ความคิดเห็นชาวเกาหลีคนต่อมาครับ เมื่อพิจารณาถึงวัฒนธรรมและมรดกที่ถูกริดรอน และตัดขาดไปในช่วงที่ประเทศของเราตกอยู่ภายใต้การปกครองอาณานิคม ก็อดไม่ได้ที่จะปรบมือให้กับการทูตและการเมืองของประเทศไทย การที่ไทยสามารถอ่านสถานการณ์ระหว่างประเทศได้อย่างแม่นยำ จึงรอดพ้นจากการตกเป็นอาณานิคมได้ เมื่อเทียบกับตอนที่จักรวรรดิเกาหลี ร้องขอความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา แต่ต้องเจอกับข้อตกลงลับทับคัตสึระ ก็แสดงให้เห็นว่าการทูตของไทยมีความล้ำหน้า และซับซ้อนกว่าของจักรวรรดิเกาหลีในขณะนั้น ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีชาวเกาหลีอีกคนเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า แต่ว่าเกาหลีใต้ที่เคยเผชิญทั้งการปกครองอาณานิคมและสงครามกลางเมือง กลับเจริญก้าวหน้าและมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าไทยในตอนนี้ แสดงให้เห็นว่าโลกนี้มีความไม่แน่นอนจริงๆ ความคิดเห็นชาวเกาหลีคนต่อมาครับ การบอกว่ามันเป็นความอัปยศอาจจะไม่ถูกต้องนัก ถ้าพูดกันตามความจริงแล้ว หากสามารถชนะสงครามได้แต่กลับยอมสละดินแดน นั่นถึงจะเป็นความอัปยศอย่างแท้จริง แต่ถ้าเข้าสู่สงครามและต้องพ่ายแพ้จนต้องสูญเสียทุกสิ่งไป นั่นคงจะเป็นความอัปยศที่ร้ายแรงกว่า การตัดสินใจในครั้งนั้น จึงอาจมองได้ว่าเป็นทางเลือกที่ไม่มีทางอื่นทำให้ต้องยอมทนรับมันเพื่อรักษาสิ่งที่ยังคงเหลืออยู่ไว้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอบคุณสำหรับเนื้อหาที่ให้ทั้งความสนุกและแง่คิดในการศึกษา ผ่านตัวอย่างจากประเทศไทยทำให้เห็นว่าความสามารถของผู้นำมีความสำคัญเพียงใด และการทูตนั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมาก ซึ่งจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีผู้เข้ามาตอบกลับว่า กษัตริย์ของไทยคงต้องเผชิญกับความปวดหัวไม่น้อยเลยทีเดียวทำให้ตระหนักได้อีกครั้งว่า การทูตนั้นยากเย็นเพียงใด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมาครับ ผมคิดว่ารัชกาลที่ 4 และ 5 เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะสามารถสละความภาคภูมิใจของตนลงได้ และทำให้ประชาชนยอมรับได้ ความคิดเห็นต่อมาครับ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าการทูตจะดีมาก แต่ฉันไม่คิดว่าจะเคยได้ยินใคร พูดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ก้าวหน้า และฉันคิดว่าความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับประเทศไทยของฉันเพิ่มมากขึ้น ความคิดเห็นชาวเกาหลีคนต่อมาครับ แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่น่าละอาย แต่ก็เป็นเรื่องที่สมควร ที่จะนำมหาอำนาจต่างๆของยุโรป เข้ามาเพื่อควบคุมซึ่งกันและกัน และส่งเสริมความทันสมัยไปด้วยในตัว อย่างไรก็ตาม ความคิดเห็นที่เยาะเย้ยโดยเมียนมา และประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เกี่ยวกับการขายดินแดนของตนของประเทศไทย น่าจะเป็นประเด็นที่กระตุ้นให้เกิดประเทศไทยอย่างถาวร ความคิดเห็นต่อมาครับ ผมเคยเข้าใจว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ไม่ได้ถูกมหาอำนาจต่างชาติเข้ามารุกราน และสามารถรักษาความเป็นอิสระไว้ได้ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อย่างที่คิดไว้ แม้จะเรียกได้ว่าเป็นการทูตแบบประนีประนอม แต่มันก็ยังมีความรู้สึกที่แปลกๆ คงไม่ใช่สิ่งที่ควรภาคภูมิใจนัก ประวัติศาสตร์มักจะจดจำแต่เรื่องราวของผู้ชนะจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้ได้ดูคลิปนี้ครับ ความคิดเห็นต่อมาครับ ผมคิดว่าไทยเป็นประเทศที่ไม่ได้ไร้ความสามารถ แต่ก็ไม่ได้เก่งกาจเท่าที่ควร เป็นประเทศที่รู้ว่าจะต้องเสียอะไร และต้องรักษาอะไรไว้ รวมถึงเข้าใจสิ่งที่ต้องได้มา และทำมันได้สำเร็จ ความคิดเห็นชาวเกาหลีคนต่อมาครับ ผมคิดว่าประเทศไทยน่าทึ่งจริงๆ ถ้าคุณลองคิดว่าประชาชนคือครอบครัว แล้วคุณจะได้อะไรจากการหลั่งเลือด และต่อสู้กับศัตรูที่ไม่สามารถเอาชนะได้ การรู้จักยืดหยุ่นทำให้เราไม่แตกหัก เช่นเดียวกับน้ำที่จะไม่ท่วมของที่เบา คนที่มีสติปัญญาและมีความมั่นใจในตัวเองสูง จะรู้จักการลดทิฐิของตัวเองลงได้ แล้วก็มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้ครับ ถ้าการเสียสละดินแดนบางส่วนเพื่อปกป้องประชาชนได้ นั่นก็ถือว่าเป็นวิธีที่ถูกต้อง ไม่มีอะไรให้ต้องดูถูกเลย แม้แต่ในเกาหลีเอง ก็มีชายหนุ่มหญิงสาวจำนวนมาก ที่ถูกพาตัวไปยังสนามรบ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องราวและคอมเมนต์ในคลิปนี้ ซึ่งในความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินเอง มองว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอายเลย ที่ไทยเราต้องเสียดินแดนมากมายให้กับนักล่าอาณานิคมอย่างอังกฤษและฝรั่งเศส และยังมองว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจด้วยซ้ำที่ไทยเราเป็นเพียงประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ ที่สามารถรักษาเอกราชเอาไว้ได้ ด้วยฝีมือทางการทูตที่เหนือชั้นของพระมหากษัตริย์ไทย จนทำให้ไทยเราเป็นไทยจนถึงทุกวันนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปของเราเลยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ